สวัสดีครับ อาจารย์กิตตินันท์น้อยมณี ผมนาย tanisorn wattanalue รหัส ห้าห้าห้าสี่สามสองศูนย์หกศูนย์สองสามขีดเจ็ด วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายในบทที่แปดบทที่ เก้า เรื่องฟังก์ชันเรียกตัวเองในวิชา Advanced Computer Programming นะครับ เนื้อหาของมันนะครับ หนึ่ง ก็จะมี Introduction สอง Factorial สาม Tower of Hanoi สี่ Binary Search เรามาดูในในส่วนที่ หนึ่ง กันนะครับ Introduction นะครับ ก็การเรียกตัวเองหรือ Recursion คือการทำซ้ำรูปแบบหนึ่งนะครับ เหมือนการวนลูปนั่นเองนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ในบางโจทย์ปัญหาจะเขียนด้วยลูปยากมากนะครับ แต่การใช้ recursion จะง่ายกว่านะครับ ข้อเสียก็คือ recursion ใช้หน่วยความจำ stack ของระบบ ซึ่งอาจจะไม่พอใช้งาน เรียกปัญหาลักษณะนี้ว่า stack overflow นะครับ Factorial นี่ครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ หนึ่ง สูตรในการเรียกตัวเองนะครับ นี่เป็นสมการของมันนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็เป็นเงื่อนไขการหยุดการเรียกตัวเองนะครับ ก็คือหนึ่ง fact ก็คือเท่ากับหนึ่งนะครับสอง fact ก็เท่ากับสองคูณหนึ่ง fact สาม fact ก็เท่ากับสามคูณสอง fact ไปเรื่อยๆครับห้า fact ก็เท่ากับห้าคูณสี่ fact นะครับ นี่คือในส่วนของโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้คือในการเขียนแบบวนลูปธรรมดาครับของการหาค่า factorial นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น recursion นะครับในการเรียกใช้ฟังก์ชันตัวเองนะครับ ผลลัพธ์ก็เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงานของ stack นั่นคือเข้าก่อนออกหลังนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ แล้วก็ stack ก็เปรียบเสมือนกล่องในหนังสือ ใต้เตียงนะครับ ตอนแรกก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ก็คือตรวจสอบดูว่า ห้า fact หาคำตอบได้หรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาตรวจสอบดูว่า สี่ fact มีคำตอบหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ สาม fact มีคำตอบหรือยัง สอง fact มีคำตอบหรือยัง ไปเรามาดู หนึ่ง fact หาคำตอบได้หรือยัง ถ้ายังก็เก็บใส่ในกล่องนะครับ แต่ หนึ่ง fact มีคำตอบแล้วนะครับ มันก็คือ หนึ่ง นะครับ ดังนั้นจึงนับเป็นกรณีหยุดของ recursion นะครับ แล้วก็ทำการป๊อปก็คือออกออกมานะครับ หนึ่ง fact ก็เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นก็หาค่า สอง fact ก็เท่ากับ หนึ่ง คูณ สอง fact นะครับ เนี่ยครับ คูณไปเรื่อยๆครับ ก็ผลลัพธ์ก็ได้ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เนี่ยครับ ดังนั้นนะครับ recursion จะดีกว่า loop ตรงที่มันสามารถทำซ้ำได้โดยการเรียกใช้ตัวมันเอง ทำงานได้ด้วยข้อมูลที่ต่างกันออกไปนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนหมดจะได้คำตอบออกมาเอง เรามาดูเรื่อง Hanoi of เอ้ย Tower of Hanoi กันนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปนะครับ จะมีอยู่สามเสานะครับ เสาที่หนึ่งเราให้มันเป็นเสาต้นทางนะครับ เสาที่สองเป็นเสาพัก เสาที่สามเป็นเสาปลายทางนะครับ เป้าหมายคือเราทำการย้ายจานทุกจานที่อยู่เสาปลายทางให้หมด ให้ไปอยู่เสาปลายทางให้หมดนะครับ โดยเรียงตามขนาดของจานในลักษณะเดิม ก็คือโดยพื้นฐานแล้วจะมีอยู่ทั้งหมดสามต้น และมีจานสามเสาเหล่านี้อยู่ ตามตำนานเล่าว่ามีจำนวนอยู่ทั้งหมด หกสิบสี่ จาน แต่ในโจทย์ปัญหานี้เราเอาแค่สามจานก่อนก็พอนะครับ ข้อกำหนดก็คือ เราจะย้ายจากเสาต้นทางคือเสาที่หนึ่งนะครับ ไปยังเสาที่สามคือเสาปลายทาง โดยให้เสาที่สองเป็นเสาพัก ข้อห้ามก็คือห้ามจานใหญ่ทับจานเล็กนะครับ ขั้นตอนแรกมันก็จะมีสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องย้ายจานบนไปพัก จานบน ต้องย้ายจานข้างบนไปพักจนเหลือจานเดียว แล้วค่อยย้ายจานล่างสุดไปไว้ที่ปลายทางนะครับ เนี่ยครับ คือทำการย้ายจาน ตรงนี้ย้ายมาจานเสาจากเสาที่หนึ่งไปยังเสาที่สามนะครับ ตรวจดูว่าต้นทางต้นทางเหลือจานเดียวหรือยัง ถ้ายังก็ทำการย้ายนะครับ ก็คือตอนนี้มันก็เหลือสองจานยังมันยังไม่หมดนะครับ ก็คือทำการย้ายจานที่สองนี้ไปยังเสาที่สอง ถ้าเกิดเราย้ายที่เสาที่สามก็คือมันก็จะผิดกฎนะครับ จานใหญ่ห้ามทับจานเล็กนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราย้ายจานที่สองไปใส่จานที่หนึ่งมันไม่ได้นะครับ เพราะกฎมันคือจานใหญ่ห้ามทับจานเล็ก เราจึงย้ายจานที่สองนี้ไปยังเสาพักนะครับ เนี่ยครับ ปุ๊บ แล้วก็ตรวจสอบดูว่า จานออกไปหมดหรือยังต้นทาง ดังนั้น จึงย้ายจานอีกอีกหนึ่งทีนะครับ ก็คือ ย้ายจานที่หนึ่งไปยังเสาที่สองนะครับ จากนั้นก็ทำการ ย้ายจานที่สามไปยังเสาที่ย้ายย้ายจานที่สามของเสาที่หนึ่งไปยังเสาที่สามนะครับ ขั้นตอน เรามาดูขั้นตอนที่สองกันนะครับ ย้ายจานใหญ่สุดไปไว้เสาปลายทางได้เลยนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ย้ายจานที่สามไปยังเสาที่สามครับ จากนั้นก็ ขั้นตอนที่สามนะครับ เป้าหมายครั้งนี้คือจะต้องย้ายจานจากเสาพักทั้งหมดไปยังเสาปลายทาง ให้ได้ ซึ่งขั้นตอนคือการเรียง คือเป็นการเรียกงานย่อยๆออกมา หรือเป็น recursion นั่นเองนะครับ คือการเรียกตัวเองนะครับ ก็ทำการ ย้ายจานที่หนึ่งของเสาที่สองไปยังเสาที่หนึ่งนะครับ แล้วทำการย้ายจานที่สอง ของเสาที่สองไปยังเสาที่สามนะครับ เนี่ยครับ ย้ายไปเรื่อยๆครับ จากนี้ครับก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เนี่ยนี่คือถ้าเรามีหนึ่งจานเราจะทำการย้ายหนึ่งครั้ง ถ้าเรามีสองจานก็ย้ายสามครั้ง ถ้ามีสามจานเราจะย้ายเจ็ดครั้งนะครับ นี่คือสูตรในการเรียกใช้ตัวเองนะครับ เอส เอ็น เท่ากับ สอง เอช เอ็น ลบหนึ่งบวกหนึ่งนี่นะครับ พูดไปก็ไม่เห็นภาพนะ เรามาดูโค้ดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ pseudocode นะครับ เราให้ m เท่ากับจำนวนจาน i เท่ากับเสาต้นทาง j เท่ากับเสาปลายทาง m มากกว่าเท่ากับหนึ่ง i i มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสาม j มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสาม ก็คือถ้า m m คือจำนวนจาน ถ้า m มัน มากกว่าศูนย์ ก็ทำนะครับ ก็ k มันคือเสาพักนะครับ สูตรก็คือหาได้จากหก ลบ i ลบ j นะครับ เนี่ยครับนี่คือโปรแกรม นี่คือส่วนของโปรแกรมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ โปรแกรมมันนะครับ เป็นแบบฟังก์ชันนะครับ ก็ k ก็คือ เสาพักนั่นเองนะครับ m คือจำนวนจาน i คือเสาต้นทาง j คือเสาปลายทาง k คือเสาพัก หาได้จากหกลบ i ลบ j นะครับ ใน ส่วนของบรรทัดนี้นะครับ เราทำการย้ายจากเสาต้นทางไปยังเสาพักนะครับ ก็คือ เหมือนในรูปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ ไหนวะ ต่อไปนะครับ ส่วนบรรทัดนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับ ก็ บรรทัดนี้ก็คือย้ายจากเสาพักไปไว้ที่เสาปลายทางนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ฮานอยจะทำงานเมื่อ m เป็นหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ m ก็คือจำนวนจานนะครับ ก็ยังมีอีกหลายโจทย์ที่ใช้ recursion นะครับ เป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ มักใช้กรณีที่ไม่ต้องการเขียน loop หรือเขียน loop ลำบากก็สามารถเอา recursion มาแก้ปัญหาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ นับจากนี้ไปหากมีการวนรอบเกิดขึ้น เราต้องมาคิดก่อนว่าจะใช้ loop ดีหรือใช้ recursion นะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ binary search กันนะครับ อ๋อ เอาไปไว้เจอกันในเรื่อง divide and conquer กันนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ